สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องศาสนานะคะ ศาสนาที่เราจะเรียนกันนะคะ มีทั้งหมด 3 ศาสนานะคะ ศาสนาแรกก็คือศาสนาพุทธ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม เรามาพูดถึงเกี่ยวกับศาสนาพุทธนะคะ ถ้าเรานึกถึงศาสนาพุทธ เราก็จะต้องนึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์นะคะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาพุทธของเรานะคะ ถ้าเวลาเราไปวัด เราก็จะเห็นมีสัญลักษณ์ก็คือเป็นโบสถ์นะคะ หรือเป็นวัดนะคะ ที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนะคะ ศาสนาพุทธก็จะมีวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันวิสาขบูชานะคะ วันมาฆบูชานะคะ วันอาสาฬหบูชานะคะ เราไปวัดเพื่อทำอะไรนะคะ เราไปวัดเพื่อเราจะไปทำบุญ ไปตักบาตร ไปฟังเทศน์ฟังธรรม แล้วก็ไปเวียนเทียนในวันสำคัญทางพุทธศาสนาของเรานะคะ ต่อไปเรามาเรียนเรื่องศาสนาคริสต์กันนะคะ เมื่อเรานึกถึงศาสนาคริสต์นะคะ เราก็จะนึกถึงพระเยซูเจ้านะคะ สัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ก็คือจะเป็นไม้กางเขนนะคะ ประชาชนส่วนใหญ่ที่นับถือศาสนาคริสต์ก็จะมีการเข้าโบสถ์ในวันอาทิตย์นะคะ เพื่อสวดมนต์นะคะ โรงเรียนอัสสัมชัญระยองนะคะ ก็เป็นโรงเรียนที่สังกัดศาสนาคริสต์นะคะ เวลาเด็กๆมาโรงเรียนนะคะ คุณครูก็จะมีการสำรวจว่าเด็กๆคนใดที่นับถือศาสนาคริสต์นะคะ แล้วก็จะพาเด็กๆไปเข้าโบสถ์นะคะ
ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดในเรื่องของศาสนาอิสลามกันนะคะ ถ้าจะพูดถึงศาสนาอิสลามนะคะ สิ่งที่จะสังเกตได้ง่าย ๆก็คือ จะมีสุเหร่านะคะ แล้วก็มีคัมภีร์อัลกุรอานนั่นเองนะคะ สัญลักษณ์ที่เด็กๆจะสังเกตได้ง่าย ๆนะคะศาสนาอิสลามก็จะมีพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะ แล้วก็มีดวงดาวอยู่ตรงกลาง สัญลักษณ์อันนี้นะคะเด็กๆก็จะตั้งอยู่บนสุเหร่านั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆเราจะมาพูดถึงในเรื่องของว่าทุกศาสนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาคริสต์หรืออิสลามนะคะ ศาสนาเหล่านี้นะคะ จะสอนให้ คนทุกคนเป็นคนดีนะคะ คิดดีทำดีนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกันในศาสนาได้อย่างมีความสุขนะคะ ทุกคนที่ยึดมั่นในศาสนาของตัวเองก็จะดำรงชีวิตตามหลักคำสอนของศาสนานั้นๆนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆ คราวนี้นะคะ เราจะมาพูดในเรื่องของฉันภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยนั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆจะสงสัยไหมคะว่าทำไมถึงฉันต้องภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทย นะคะ ก็เพราะว่านะคะ ประเทศไทยนั้นเราเปิดโอกาสให้นะคะ ประชาชนของเรานั้นนับถือศาสนาต่างๆได้นะคะ เช่นบางคนก็จะนับถือศาสนาอิสลามนะคะ บางคนก็จะนับถือศาสนาพุทธ แล้วก็บางคนก็จะนับถือศาสนาคริสต์นะคะ ตามหลัก นะคะ ความเชื่อหรือความศรัทธาของคนเหล่านั้นนั่นเองนะคะ แต่ทุกศาสนานะคะเด็กๆก็จะสอนให้เราทุกคนนั้นเป็นคนดีนะคะ นอกจากนั้นแล้วก็ทุกศาสนานั้นได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักของศาสนาที่ตนเองนับถือนั่นเองนะคะ และค่ะเด็กๆวันนี้ครูเจี๊ยบและคุณครูลาวัลย์นะคะ ที่ได้มาสอนเด็กๆในเรื่องของศาสนาก็ขอจบในเรื่องนี้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ